เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการสาระเลวอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นรายการสาระเลวที่ผมบอกได้เลยว่าห่างหายกันไปนานนะครับจริงๆผมก็ทำแบบสาระมาเยอะนะแต่ผมไม่ได้ไปใส่ในรายการไงวันนี้ก็เราก็มาในรายการสาระเลวกันดีกว่านะครับก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยมันซีซั่น9แล้วใช่ไหมมันมีการอัปเดตการแบบปรับตั้งค่าหรือว่าการปรับแต่งปืนนะครับมันมากขึ้นใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาทำการปรับแต่งปืนที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะครับก็คือปืน QQ9 นั่นเองวันนี้ผมก็จะมาทำปืน QQ9 ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมแต่งยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆแล้วผมจะได้มาเปิดกล้องมีกำลังใจเปิดกล้องมาพูดคุยกับทุกคนบ่อยๆนะครับแล้วคลิปนี้นะครับผมขอ500ไลค์ได้ไหมทุกคนถ้าถึง500ไลค์เดี๋ยวผมจะหาสาระแบบจริงๆที่ผมใช้จริงแล้วไต่ rank ขึ้น Legend ทุกซีซั่นมานะครับยกเว้นซีซั่น1นะ <laughs> ก็จะมาบอกทุกคนให้หมดเลยนะครับว่าการเล่นอะไรยังไงเนี่ยก็จะมาบอกแบบผัดไปผัดมาแล้วกันนะครับจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ500ไลค์นะโอเคนะครับวันนี้เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของของแต่ง QQ9 ของเรานั่นเองนะครับโอเคป่ะโดย QQ9 ที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้เป็น Melting Point นะครับเป็น skin ที่จริงๆแล้ว <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับตอนนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะไม่ได้ช่วยไม่มี skill ติดตัวอะไรเลยนะครับแม้แต่ปืนแบบ rare มากๆนะครับเติมไป 3,000 4,000 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมนะโอเคเรื่องของแต่งนะครับผมจะไม่อธิบายของแต่งที่มันนอกเหนือจากที่ผมใช้นะครับแล้วผมจะมาบอกทุกคนแค่ว่าที่ผมใช้นะครับมันดีไม่ดียังไงแล้วไปปรับใช้กันเอาเองนะครับไม่ต้องมาตามผม 100% ก็ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะทุกคนอันนี้ผมย้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีคนบอกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยนะทำไมแบบนี้มันไม่ได้แจ๋วเลยไม่ต้องใช้ตามก็ได้นะทุกมันอาจจะไม่ดีที่สุดนะครับแต่มันดีสำหรับผมแล้วกันนะโอเคในของแต่งแรกนะครับผมจะมาในอันแรกเลยก็คือลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนไม่ใช่กล้องเล็งนะเป็นลำกล้องนะครับก็คือที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับทุกคนเอาง่ายๆเลือกชื่อย่อข้างหน้าแล้วกันนะครับก็คือ MIP นะครับก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเล็งแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมจะไม่ฝืนปืนสาย SMG ให้ไปยิงไกลแล้วก็ยิงแรงในระยะไกลผมไม่เอานะครับผมจะใช้ยิงในระยะใกล้กับระยะกลางให้โหดมากที่สุดนะครับอันนี้ผมย้ำนะครับโอเคอันนี้ก็ผมแต่งเป็นความเร็วในการเล็งแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับคือผมจะไม่อธิบายช่วงท้ายแล้วกันแต่อันนี้เนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะลดทอนลงนะครับความคุมปืนเนี่ยปืนมันจะดีดมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ไปเอาอันอื่นที่มันช่วยนะครับก็คืออันนี้ครับจะเพิ่มความเร็วในการเล็งแล้วก็การเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อเสียก็เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ติดพานท้ายนะครับคืออันนี้ไม่ได้ติดพานท้ายนะทุกคนอันเนี้ยถ้าใช้อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการเล็งและก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับและในอันต่อไปก็จะเป็น grip หลังนะครับ grip หลังเนี่ยผมจะใช้เป็น grip pad นะครับ grip ท้ายผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าแต่ก็จะเป็นอันนี้แหละ <laughs> ก็คืออันนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเล็งและก็ความเร็วในการเตรียมอาวุธหลังหยุดวิ่งนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันมีข้อเสียนะครับก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น magazine นะครับ อันนี้สำคัญมาก คือผมบอกได้เลยว่าสำคัญแล้วก็มันเข้ามาในตอนนี้คือโคตรเทพ ก็คืออันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มระยะ damage แล้วก็ damage ของเรานะครับ คืออันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันช่วยชีวิตผมมาหลายรอบมากเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในห้องซ้อมแล้วกันนะครับ โดย damage เนี่ยปกติถ้าเราไม่ใส่ใช่ไหมครับเนี่ยพอผมเปลี่ยนมาอันนี้นะ damage มันก็จะอยู่ที่ 40 ใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนมานี้เนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ 60 นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ ส่วนเลเซอร์เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเล็งแล้วก็ความเร็วความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ ก็โดยรวมที่ผมแต่งมานะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเล็งล้วนๆเลยความนิ่งผมไม่ใช้เลย ผมใช้ฝีมือกับ gyro อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ใช้แบบให้มันนิ่งแล้วก็ยิงมันยิงง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอานะครับ ผมจะใช้แบบขึ้นลำปืนเร็วยิงเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับแล้วมันเป็นสาย SMG ด้วยนะครับ ถ้าแต่งแบบนี้เนี่ยเล่นระยะใกล้ได้สบายนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องซ้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะอธิบายอะไรทุกคนบ้างนะครับป่ะเอาละครับเรื่องของการเล่นหรือว่าการสอนการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมทำไปหลายคลิปมากทุกคนลองไปหาดูได้นะครับเรื่องของการเล่นการสไลด์ยิงสอนวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาเป็นว่าฝากให้ทุกคนไปดูแล้วกันนะครับที่ผมทำไว้นะแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับว่าที่ผมแต่งมาเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะเดี๋ยวลองยิงในระยะใกล้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ระยะใกล้นะ โอ้โหระยะใกล้นิ่งมากครับสบายมากแล้วก็ระยะกลางครับผมลองระยะกลางดู ระยะกลางก็นิ่งนะครับระยะกลางก็นิ่งอันนี้นิ่งจริงๆนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นระยะไกลครับ โอเคระยะไกลก็จะลำบากนิดนึงนะครับระยะไกลลำบากแต่ก็ที่ผมแต่งมาเนี่ยผมลองหลายอย่างมากผมลองแบบหยิบอันนั้นมาใส่หยิบอันนั้นออกไปอะไรเงี้ยผมเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกันแล้วผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นเซตที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับคือมันยิงในระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางได้ดีมากนะแต่ระยะไกลเนี่ยผมว่าเว้นดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นปืน SMG ไงถ้าเราไปเล่นยิงระยะไกลแบบโอ้โหผมว่าแย่ครับโอเคที่ผมแต่ง magazine ที่มันเพิ่ม damage นะครับทุกคนจำได้ไหมคือถ้าสมมติว่าผมยิงขานะครับอ่ะยิงขาดูตุ้มมันจะอยู่ที่ 22 นะครับถ้า 22 ก็ยิงไปประมาณ 5 นัดใช่ไหม5 นัดมันถึงจะตายนะถ้าเป็น 22 นะครับแล้วถ้ายิงเกินอกนะครับถ้าเป็นตรงเอวตรงนี้นะครับมันก็จะ 22 อยู่นะทุกคนแล้วถ้าผมแนะนำนะครับทุกคนมายิงอกครับผมคือมันจะอยู่ที่ 25 นะครับนั่นแสดงว่าเราเนี่ยยิงแค่ 4 นัดนะครับศัตรูก็ตายได้เลยนะครับและถ้ายิงหัวเนี่ย damage มันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนไปดูครับ คืออยู่ที่ 27 นะครับถ้าเรายิงไป 3 นัดมันก็จะอยู่ที่ 80 กว่าใช่ไหมมันก็ไม่พอทำให้ตายได้นะครับถ้าเราแบบเล็งอยู่หัวมัน 27 หรือว่าอก 25 เนี่ยยังไงเรายิงประมาณ 4 นัดนะครับคือ 4 นัดอะทั้งหัวทั้งอกอะ4 นัดมันถึงจะตายนะครับแต่ข้อยกเว้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าศัตรูเจ็บมากๆแล้วนะครับศัตรูเลือดไม่เต็มร้อยเนี่ยถ้าเรายิงหัวมันก็มีโอกาสตายได้ ง่ายกว่ายิงอกอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกคนยิงอกนะครับมันก็อยู่ที่4นัดคือมันโอ้โห4นัดอะแต่ magazine อันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่ม magazine นะครับแล้ว magazine ของมันจะอยู่ที่ประมาณ30นัดนะครับคือปกติผมเล่นมามันก็อยู่40อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้30นะครับก็ถือว่าน้อยลงแล้วก็ต้องปรับตัวเล่นนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าการแต่งอันเนี้ยดีมากผมชอบมากๆนะครับโอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นชิวๆกันใน 10v10 กันดีกว่านะครับว่าผมจะเล่น QQ9 ได้ออกมาดีหรือเปล่าที่ของแต่งที่ผมใช้นะครับโอเคตอนนี้ทุกคนฝนมันตกอีกแล้วอ่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะมากที่เชียงใหม่ฝนตกแบบ ทุกวันน่ะจนตอนนี้เสียงผมไม่รู้ว่าเข้าไมค์หรือเปล่าถ้าไม่เข้าก็ดีถ้าเข้าก็ขออภัยนะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกัน 10v10 ดีกว่าครับ let's go มาครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหมวดทีม Deathmatch นะครับในด่าน Take Off มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่าคือผมเป็นคนที่เล่นไม่ติด scope นะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากกลัวคอมดับอย่างเดียวอะตอนเนี้ย <laughs> แล้วคอมดับนี่เศร้าใจเลยนะครับโอ้โหสาอัดมายาวขนาดนี้โอเคปะ let's go let's go คือผมจะเล่นในระยะประชิดแล้วกันนะครับผมจะไม่วิ่งแบบตรงเกินไปนะ ไปเจอแล้วเฮ้ย โอ้โหมันอยู่ซ้ายเกินขอโทษครับทุกคนตอนนี้ผมบอกได้เลยว่ามีคนโหดเยอะมากในด่าน 10v10 นะครับเราจะเล่นแบบไม่ได้นะทุกคนดูดิโคตรแรงแป๊บเดียวตายบอกเลย แป๊บเดียวตายบอกเลยบอกเลยโคตรแรงโคตรแรง เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ข้างบนผมไม่รู้ว่าเฮ้ยเหมือนผมได้ยินครับ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินอยู่ตรงนี้ปะโอ้ยอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหโคตรแรง เฮ้ยเดี๋ยวไหนวะ โอ้ยโอ้โหมันขึ้นมาครับเอาเรื่องวะตอนนี้ 11-13 นะครับคือผมยังไม่ได้วอร์มนะอันนี้ผมขออ้างหน่อยแล้วกัน <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เล่นจริงๆโอ้โห สุดจัดคือยิ่งคนเยอะ 10v10 เนี่ยผมว่ารีวิวปืนโคตรมันครับเดี๋ยวผมขอแอบไปแล้วกันนะผมเข้าตรงไม่ได้จริงๆครับเข้าตรงเอ้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างบนปะ ไอ้มีจริงๆด้วย มาดิครับ คือความนิ่งเนี่ยผมคิดว่ามันนิ่งอยู่แล้วนะเอ้ย โอเค เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกระสุนหมดโอ้โหโคตรเยอะโอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยเยอะกันเยอะกันโอ้โหเกือบตายเฮ้ย โอเคสวยโอ้โหแรงเกินบอกเลยแรงเกินมา เฮ้ย โอเคสวย โอ้ยเยอะเกินโอ้ยเดี๋ยวกระสุนจะหมดแล้ว โอ้ยกระสุนจะหมดครับทุกคน เดี๋ยวมันรีกระสุนอะมันไม่เลิกให้ผมอะเอาเหลือ2นัดครับเดี๋ยวก่อนขอใช้ Predator Skill ก่อนนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรทุกคน อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเพราะเมื่อเช้าผมกินซีเรียลแฮ่ไม่เกี่ยว มาเลยครับเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่บอทแน่นอนโอเคสวยโอ้ยเดี๋ยวมันยิงทะลุได้มันยิงทะลุได้หลบก่อน โอ้ย โหมาเยอะมากเลยอะ ขวาโคตรเยอะเดี๋ยวผมเลี่ยงซ้ายก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมาวะ โอเคสวย มาดิ โคตรแรงบอกเลยโคตรแรงใครจะเล่นด้วย เฮ้ย มาดิโคตรแรงบอกเลยกระสุนเหลือเพียบกระสุนเหลือเพียบกระสุนไม่เยอะแต่ว่ามันแรงนี่ผมก็แลกกันได้นะผมว่านะ มาแล้วผมว่าขึ้นมาแน่เลย มาครับมีขวาครับ เอ้ยโอ้โหซามูไร โอ้คาตานะมาว่ะตอนนี้59แล้วนะครับถือว่าโอเคมากผมคิวไปกี่คิวแล้วเนี่ย20คิวครับได้อยู่ โอ้ยโอ้โหมาอีกแล้วอ๋อเพื่อนกลัวแพ้เหรอกลัวแพ้เหรอฮะ กลัวแพ้เหรอคาตานะฮะ มาเดมาเดกลัวแพ้เหรอคาตานะฮะ ไม่ชอบนะมาเล่นอะไรเนี่ยฮะจอแจ๊ะไม่ใช่ โอ้ย โอ้โหบอกเลยกระสุนแบบเหลือเพียบไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนเยอะก็ได้นะครับ ลองระยะไกลดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดไฟตายแน่อ้าวเรียบร้อยมาดิครับมาดิครับ โอ้คืออันนี้ของใครวะเนี่ยของเพื่อนเราเอ้ยคาตานะอีกแล้ว โอ้โหโอ้ยสวยเพื่อนโอ้โหเกือบรอดตอนนี้73ต่อ73แล้ว74แล้วเอาละประเด็นคือเราจะแพ้แล้วตอนเนี้ย เอาวะเอาวะเพื่อนเอาวะ เฮ้ย ผมเกือบตายขอรีกระสุนก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยเพื่อนไหวปะน่ะ เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง ไปนู่นละผมว่าเดี๋ยวจะแพ้ละผมต้องใช้ งัดไม่ตายมาก่อน โหเกือบไปละ XS1 เอาของเราครับ เฮ้ยโอเคมา อ๋อไม่โดนได้ไงนะ มาวะ เอ้ยกระสุนหมด อ่ะ มาดิโอ้โหผมโดนอะไรอ๋อโอ้โหเอาว่ะตอนนี้92ต่อ91แล้วทุกคนกี่คิววะเนี่ย27ตาย9โอเคอยู่ไม่ได้แย่ครับเพื่อนเราไปละ อ๋อเพื่อนหลบดิเพื่อนหลบดิกูโดนยิงโอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อนเล่นงานผมแล้วเนี่ยเอาแพ้เหรอโอ้โหทุกคน โอ้ ผมเสียใจอะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะครับผมพูดเลยอันนี้ผมเล่นไก่เองอันนี้ผมยอมรับเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเอาดีๆแล้วกันป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันให้มันดีกว่านี้ดีกว่าโอ้ด่านนี้นี่แบบเละจัดอะโอ้โหทีม deathmatch ด่าน Take Off เหมือนเดิมในตานี้ผมจะเปลี่ยนวิธีการเล่นหน่อยเพราะว่าผมถนัดเล่นแบบนี้นะครับแบบเอาแขนแบบ พิงกับเก้าอี้นะครับแล้วก็เล่นแบบนี้นะผมถนัดมากโอเคป่ะจริงจังกันหน่อยทุกคนมาดิครับมาดิครับคือตอนนี้ผมหัดเล่นในโทรศัพท์แฟนผมเนี่ยเพราะว่าผมฝึกเล่น BR เนาะแล้วผม อาจจะไม่ได้เก่งเหมือน iPhone 7 Plus นะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัดจอไม่เป็นไรนะ ผมจะไม่ให้มันเป็นข้ออ้างของผมเว้ย ผมต้องเล่นให้เต็มที่ มันเจอผมเปล่าวะ โอ้โห เห็นว่ะ เห็นว่ะ เฮ้ย มาเด้ มาเด้ ไอ้เพื่อน อยู่ไหนกันหมดวะ ฝั่งมัน โห เอาวะ สวยเพื่อน ตอนนี้มันเกิดฝั่งไหนวะน่ะ โอ้ โห เยอะไป เยอะไป โอ้โห พอ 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 ไป ไป โอ้โห เกือบตาย ไหลมาไม่ชิด ไหลมาไม่ชิด ไหลมา โอ้โห เยอะจัด อันนี้ก็เยอะไปนะพี่ชาย โอ้โห ไปฝั่งไหนวะน่ะ มันเกิดฝั่งไหนวะน่ะ เกิดฝั่งนี้เหรอ มาดิ
Enemy contact.
โอเคสวย โอ้โห อยู่ในบ้านเยอะมาก เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ อยู่ข้างในเยอะมาก โอเค ไหลไปทางนี้แล้วกันนะครับ ทางนี้เหมือนจะแบบเยอะจัดเลยนะ โอ้โห เจอ โอ้โห ไม่ได้ มันจะขึ้นมา โอ้ย เยอะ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  โอเค สวย มาเปล่า เอ้ย สวยเพื่อน เฮ้ย โห โอ้ย กระสุนเหลือ9นัด 9นัดก็ได้เว้ย หมดละทุกคน โอ้โห สุดจัด โอเค ตอนนี้ก็ 21 ตาย 3 โอเคอยู่ ไปไปไปไหลบ้านมาต่อ ผมจะไม่ใช้ skill นะครับ แต่ว่าจะใช้ Better skill เพราะว่ากระสุนมันหมดเร็วเกิน โห ตาย ตายแบบนี้ สวยเพื่อน thank you โอ้ย เกือบตายแล้ว ใครวาง sentry gun ฝั่งเราใช่ปะ เต็มหัวไปดิ เต็มหัวไปดิ บอกเลยโคตรแรง บอกเลย เอ้ย 82 แล้วว่ะ เร็วเกิน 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 เอ้ย ไม่ตายอีกแล้ว อ้าว มาเด้มาเด้มาเด้เต็มหัวไปดิ โอเค 91 แล้วครับทุกคน ผมขอปิดท้ายเถอะ ไปไป เดี๋ยวถ้าเอาไว้เล่นในแรงค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูทีหลังแล้วกันนะครับ โอเค สวย เอ้ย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  มันไม่เห็น มา มา โห ไม่ตาย บ้าเอ้ย เอ้ย นิวเคลียร์ว่ะ เฮ้ย ใครเอานิวเคลียร์ว่าขอปิดฉากก่อน นิวเคลียร์ เอ้า นิวเคลียร์ไม่ได้ใช้ โอเค ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมนะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นดี 100% นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปเล่นในแรงค์อะไรให้ทุกคนดูทีหลังละกันแนววันนี้ก็เอาเป็นว่ามาแนะนำแนวเรื่องของแต่งนะครับ ถ้า ใครใช้แล้วคิดว่าดีหรือว่าใครใช้แล้วชอบนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปปืนอะไรอีก หรือว่าทำแบบด่านอะไรโหมดอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนแล้วที่สำคัญนะครับทุกคนลองคอมเมนต์กันมาในวันนี้เลยนะว่า ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมทำคลิป BR บ้างหรือเปล่านะครับถ้าทำ BR นะครับผมก็จะทำ BR สลับกับ Multiplayer ไปเรื่อยๆนะครับสลับกันไปแบบสนุกสนานนะครับช่องเราจะได้มีแบบรายการเล่นอะไรเยอะๆนะครับจะได้ไปเล่น BR ด้วยหรือว่าไปเล่นอะไรด้วยนะอาจจะสนุกนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับถ้าทุกคนอยากให้ผมทำ BR ด้วยนะครับโอเคนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย